อยากกินเป๊ปซี่
เฮ้ยตายวะเด็กกำลังลมแดงเพราะไม่ได้กินเป๊ปซี่ เฮ้ยฉันกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วของเฮดทู
สัตว์
เฮ้ยจะถึงแล้วอีกนิดนึงไอ้ตายสิ
อยากกินตีนไก่
ร้องลำเชี่ยไหนเด็กเปรต
เฮ้ยพระเอกมาแล้ว
รอชิบหายเลยหำซุ่มด้วย
เฮ้ยนายดำไทยถ่ายท้องมาพ้นเป๊ปซี่แล้ว
โอ้อร่อยชิบหายเป๊ปซี่ส้นตีนเลยเนี่ย
ซาทั้งครอบครัว เอื้อ
ไอ้โง่
เจ็บจุงเบย อย่าลืมไปซื้อมากินกันเยอะๆนะ
โอ้ยช่าร้อนว่ะ
โอ้ย บอทโคตรฉลาดเลย
เมื่อกี้ใครว่าร้อนนะ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยเชี่ยแม่งหลุดแบบกินเวทเลยวะ
ได้เวลาของเป๊ปซี่แล้ว
ชิบหายแล้ว โอ้ยเชี่ยมันจะมาฆ่ากูแล้วจะฆ่ากูแล้ว
เฮ้ยยอดยอด
เขาไม่ได้จ่าย
อ้าว
เฮ้ยยอดยอดเฮ้ย
แล้วไป
โอ้ยเหี้ยแล้วคิด
เว้ยหน้าผา
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อ่ะเตรียมชำระกิจแม่งได้เลยชิบหาย
เออ เออพวกเหี้ยนี่ ไม่บอกกูเลยไม่มีหน้าผา
อืมเจน
อย่าลืมไปซื้อมาแดกกันเยอะๆนะเว้ยพวกเวน